จ้า สวัสดีค่ะ มาพบกับยายคำปิ่นอีกแล้วค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป ของแก้วสารพัดนึกจ้ะ ดูใบเขาค่ะ สวยไม่แพ้บอนอื่นเลยนะ สุดยอดเลย ลายเป็นเอกลักษณ์มาก อยากรอบๆเลยค่ะ นี่แหละธรรมชาติจริงๆเลยแหละ นี่บอนจงอางค่ะ ก็สวยไปคนละแบบนะคะ บอนจงอางมีดอกแล้วค่ะ3 ดอก สวยไหมจงอาง จงอางเขาจะได้ทรงแบบสามเหลี่ยม คล้ายๆสามเหลี่ยม มีหูเหมือน มีหูมีเขาเหมือนหน้าม้า เจ้าสารพัดนึกนี่ก็สวย ดูใกล้ๆ ปกติหลายใบแล้วนะ แต่ว่าใบแก่ใบละเราออก เนี่ยเหลือไว้4 ใบ แค่ไข่ไปแล้ว2 เดือนแล้วล่ะ ได้6 ใบ ก็เพาะขึ้นหมดทั้ง6นะคะ แก้วสารพัดนึกเนี่ย เราจะพาไปดูลูกเขานะ ที่ว่าเพาะไว้อ่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เอาไว้ในถัง น้ำแข็งค่ะ ที่ไม่ได้ใช้แล้ว นี่แก้วสารพัดนึกตัวผู้นะคะ ใบม่วงร่วงหล่นร่วงหล่นลงไป ตัวเมียก็มีจ้ะ ตัวเมีย นี่กำลังขึ้นใบที่6ว่ะ นี่ตัวเมีย ติดเชื้อเหรอ ติดเชื้อใบนี้เด็ดออกเลยนะ เห็นอยู่หรอกเนาะมันสว่างอยู่ นี่ค่ะ4เดี๋ยวพาไปดูอีก2จ้ะขึ้นช้า2นี่ค่ะ2ต้นนี้ขึ้นช้าก็เลย เอามาอบไว้ต่างหาก นี่ขึ้นแล้ว2ต้นเห็นไหม ขึ้นแล้ว เดี๋ยวให้ออกใบก่อนถึงจะเอาไปอบลงในถัง ตอนนี้เราอบเข้าอยู่ในนี้ก่อนเนี่ยต้นผู้ เดี๋ยวตัวเมีย แต่ว่าตัวต้นแม่เขาเอาไปหมดแล้ว เหลือเอาไว้ตัวเมีย2ต้นจ้ะลูกเขา นี่ค่ะ ตัวเมีย ตอนนี้มันงอกช้ายังไม่โตก็เลยเอาอบไปในถุงเล็กๆก่อน นี่ค่ะ แก้วสารพัดนึกตัวเมีย มี2ต้นนั่นแหละค่ะ อบไว้ เดี๋ยวจะเอาไปลงถังใหญ่หมดเลย ตัวนี้ก็จะเอาลงถังใหญ่ ลงถังใหญ่เลย ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวนี้มาเดี๋ยวค่อยแยกให้เขาโตก่อนค่อยแยก จ้ะอบใบนี้เลย เห็นไหม แค่มาได้หกก็ขึ้นหมดทั้งหกแล้วนะ นี่คือคลิปจริงจะทำให้ดูลูกแก้วสารพัดนึก 1 2 3 4 5 6นี่ไงครบหกเลยที่แคะให้ดูคลิปก่อนนะคะเคยลงไว้แล้วค่ะ คลิปไข่แคะแก้วสารพัดนึกเคยลงแล้วค่ะ ตัวเมียก็แคะค่ะ แต่ว่าต้นแม่เขาเอาไปหมดแล้วเหลือเอาไว้ลูกเขาสองต้นแค่นี้แหละเอาไว้ดู ถ้าเอาไปหมดมันก็จะไม่มี จ้ะ ตัวนี้ก็อัญมณีสามสีค่ะอบไว้นี่แหละ ตัดแม่เขาออกมาแล้วทีนี้เอายอดเขามาปักชำไว้นี่แหละ ไม่รู้ว่าเกิดรากหรือเปล่า อันนี้ไก่แก้วตัวงาม อันนี้ก็คือถุงเงินถุงทองจ้ะ ถุงเงินถุงทอง ผ่านอ ตัวนี้ก็คือ ปีกกินนารีค่ะ ยุบไปหมดแล้วนะยุบไปหมดแล้ว ว่าเขาจะตายแล้วทีนี้เห็นยอดเขาขึ้นมา ก็เลยเอาลงมาอบจ้ะ บอนเนี่ยตายยากบอนนะตายยากยุบลงไปแล้วคิดอยู่ว่ายังไงเขาก็ไม่ตายบอนนะ ยังไงก็ไม่ตายเห็นยอดขึ้นมาก็เลยเอาลงมาอบ อีกต้นหนึ่งก็อบไว้นู่นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู ปีกกินนารีอีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะปีกกินนารี อบไปในถังดำ ไว้คนละที่ลงสองอันไม่ได้ ถ้าจะเอาออกจากนี้ก็เบียดกันก็ได้อยู่นะแต่ว่าถังรั่ว ก็เลยใส่ได้อันเดียวมาลอง ต้นนั้นก็อบไว้นั่นแหละ เดี๋ยวจะย้ายตัวนี้ไปบ่ย้ายตัวนี้ไปลงนู่น เอาตัวเล็กมา อ่ะ เอาตัวเล็กไปลง อ่ะ อบต่างหาก ตัวเล็กอบต่างหาก ปิดไว้อย่างนี้แหละดอกมะม่วงเต็ม พาไปดูถุงเงินถุงทองจ้า ต้นแม่นะคะ นี่ค่ะ ถุงเงินถุงทองต้นแม่ ไซส์แม่ จ้ะ อันนี้ก็แม่ของไก่แก้วตัวงามจ้ะ ต้นที่เมื่อกี้นี่แหละ ต้นแม่ แค่ลูกเข้าไป มานี่มา มานี่มา เข้าร่ม เดี๋ยวร่มก็ถึงแล้ว ตรงนั้นมันกว่าจะถึงร่ม เดี๋ยวจะพาไปดูที่ผ่าหน่อ ของถุงเงินถุงทองจ้ะ ได้2 เดือนแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นมาอีกแล้ว 1 2 3 4 5 6ที่มองเห็นนี่6ต้นจ้ะ ใช่หรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 จริง 6 6ที่มองเห็นนี่6อันนี้ไม่ใช่นะ นี่แหละ 1 2 3ต้นใหญ่ 4 5 6อบไว้อย่างนี้แหละ แค่นี้นะคะ จบคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะแยกอันนี้ออกมาใส่กระถางก่อนค่ะ ลูกถุงเงิน ถุงทอง เบบีก็โตแล้วนะ เบบีอ่ะ นี่ หงสุวรรณ2 หงเหิน1หนุมานพับพาก็นี่ไหมโตละ 4 ใบละ จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ